จับตา พรรคอนาคตไกล ใครนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรค บิ๊กแกนนำอนาคตไกลบอกรู้แน่หลังประชุมกกบห.ชุดแรกย้ำจุดยืนไม่เป็นนอมินีใคร วันที่ 25 สิงหาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานกกต.ว่าในวันนี้แกนนำระดับบิ๊กของอนาคตไกลพร้อมกับทีมทนายความรวมทั้งคณะทำงานเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่สำนักงานกกต.เพื่อยื่นเอกสารเพิ่มเติมในการแจ้งเตรียมการจัดตั้งพรรคอนาคตไกล ซึ่งจากการตรวจสอบทางทะเบียนพบว่ามีการยื่นเอกสารเตรียมการจัดตั้งพรรคอนาคตไกลจริง โดยสำนักงานทะเบียนพรรคการเมืองสำนักงานกกต.ได้รับหนังสือลงเลขรับตามสารบบงานสารบัญของสำนักงานกกต.เป็นหนังสือยื่นต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองเป็นคำขอแจ้งการเตรียมการจัดตั้งพรรคการเมืองเลขที่ 191187 ลงวันที่ 24 สิงหาคม 66 หากพิจารณาจากเอกสารพบว่าได้มีการระบุชื่อและชื่อย่อพรรคการเมืองชื่อภาษาไทยอนาคตไกลชื่อย่ออนก.ชื่อภาษาอังกฤษ Far Future Party ชื่อย่อ FFP และโลโก้พรรครูป infinity สีแดงสีส้มตามที่ผู้สื่อข่าวได้รายงานไปแล้วพร้อมเอกสารประกอบโดยเจ้าหน้าที่ทะเบียนพรรคการเมืองได้ตรวจรับคำขอในเวลา 14:50 น.วันนี้เพื่อตรวจสอบคำขอและดำเนินการทางทะเบียนต่อไปถือว่าเป็นขั้นตอนการยื่นเตรียมการจัดตั้งพรรคอนาคตไกลจริงตามกฎหมายพรรคการเมืองโดยขั้นตอนจากนี้นายทะเบียนพรรคการเมืองจะส่งรายชื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานภาครัฐต่อไปทั้งนี้แหล่งข่าวแกนนำระดับบิ๊กอนาคตไกลเปิดเผยว่าพรรคอนาคตไกลเป็นพรรคการเมืองของประชาชนทุกภาคส่วน ส่วนใครจะมานั่งหัวหน้าพรรคขออุบรายละเอียดไว้ก่อนยังเปิดเผยไม่ได้ขอให้พี่น้องประชาชนคอยติดตามอย่าเพิ่งไปคาดเดาต่างๆนานาขอให้ทุกพรรคการเมืองแข่งขันกันที่นโยบายส่วนนโยบายพรรคจะเปิดเผยเมื่อได้เลือกตั้งกกบห.ชุดแรกแล้วยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองอื่นใดและไม่เป็นนอมินีของใครเมื่อถามว่าชื่อพรรคอนาคตไกลมาจากอดีตพรรคอนาคตใหม่บวกพรรคก้าวไกลหรือไม่ แกนนำคนดังกล่าวระบุว่าขอไม่ตอบคำถามนี้เพราะไม่เกี่ยวข้องกันและไม่เป็นพรรคสำรองของใครกฎหมายพรรคการเมืองห้ามครอบงำการตั้งชื่อพรรคการเมืองสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ตราบใดไม่ขัดต่อกฎหมายพรรคการเมืองโดยกฎหมายพรรคการเมืองห้ามชื่อและโลโก้ซ้ำหรือพ้องหรือคล้ายคลึงกับพรรคการเมืองอื่นใดพรรคการเมืองในประเทศไทยมีเพียงสองพรรคนี้หรือไม่ ส่วนโลโก้พรรคเป็นรูป infinity สีส้มบวกสีแดงหมายถึงอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ชื่อพรรคและโลโก้พรรคประชาชนจดจำง่ายอนาคตอาจเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งหมดก็ได้ ในเมื่อกฎหมายไม่ได้ห้ามสามารถกระทำได้ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายพรรคการเมือง ยืนยันว่าเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข